สวัสดีครับผมเราก็อยู่กับเกมเซียนวิ่งเหมือนเดิม ในเกมจะมีชื่อว่า ผมเคยใบ้ไว้แล้วนะ TING There is no game ครับผมไม่เชื่อเดี๋ยวกูให้พวกมึงดู เนี่ย T I N นั่น N นะ N นี่ G T I N G เนี่ย มันถูกแล้วไงผมไม่ผิด ไปดีกว่า มาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ this one โอ้โหกดออกปุ่มไก่เลย ได้ไหนคือ option เกมนี้น่าจะไม่ค่อยมีงบดูจากสภาพ option นะ แสงต่ำเกินไปขอปรับแสงแป๊บนึงนะ โอเคเสร็จละ No game keys คืออะไร ไป เล่นเลย โหลดตื้อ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  ตื้อตื้อ ผมไม่รู้เกมที่มันเกมเป็นอะไรวะผมไม่รู้เลย ถ้าเป็นเกมแนวแบบ ตามหาเกมที่หายไปหรือเปล่า ไม่อยู่ไหนเนี่ย นี่อะไรดึงลงดิ อ้าวได้ด้วย chapter 1ซีลาบาบา อ้าว ว้าว ว้าว ผมต้องทำไงแต่ นี่ไงมันโผล่มาแล้ว โซ่โอ้ย ไว้มันพูดไปนะครับผม ไว้มันพูดไปผมก็ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก โอ้โหป้ายเกมใหญ่มาก There is no game Hey user สลาบาบาสลาบาบา ผมไม่รู้ว่าเขาแพร่มอะไรนะ แต่ผมขอตัวไปทำธุระแป๊บหนึ่ง โอเคแล้วก็ทำธุระเสร็จแล้วนะ ไอ้เชี่ยนี่พูดเสร็จเรียง ถ้ากูเยอะมารอบนึงไม่ยังไม่สวาอยู่
Well, when he finally finds one.
เอ้ยเชี่ย
Careful!
เอ้ย
Is that thing going to hold?
ผมคือนักทำลายประจำปีคศ2556แต่ตอนนี้มันก็ใกล้แล้ว355คลิปนี้จะลงในปี2557ล้อเล่น2024เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเขากำลังหนุกเลยโอ้ยนี่ ผมจะทำลายคำว่าเกย์ เอ้ยทำไมเดาะแย่จังวะ
The legal department is
โอเคที่โหลดแล้ว ตอก
What you're doing is pointless.
ตอก ตอก ตอกตอก ตอก ตอก ตอก
Come on, that's all
ตอก คือยากว่ะ อย่างไรอ่ะ คือยากเท่าว่า แต่ให้ผมบอกไปนะ200 กว่าบาทผมไม่ได้ซื้อผมโหลดเกมเถื่อน วิธีโหลดเกมเถื่อนไปหาให้พี่หมวดเอา สอนโหลดให้พี่หมวดแล้ว ไอ้ซาโด EP 1ไปหาดู แต่ก็จะรู้เองว่าซาโด EP 1มัน โหลดยังไง แล้วมันก็แพมโอ้โห เมื่อกี้จะไม่ปลอดภัยเลยโอ้ยซัว โอเคแล้วก็พูดแปลอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ น่าเดียวไอ้เหี้ย ผมสนใจแล้วก็เร็วก็อยากเอาอันนี้ มันต้องมีทางสิ เปิดเสียงเพื่อเอาอรรถรสดีกว่า โอเค let's get it Game alright ก็คือเราจะได้เล่นเกมแล้วใช่ไหม แสดงว่าตัวเรามาเพื่อเล่นเกมนะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วเกมที่มันเกมเดียว puzzle ที่หว่า Rock Paper Scissors ครับ
Scissors cut paper. Okay, I will start. Here is
ไม่มีอะไรแล้วครับ อย่าเรียก ก็ผมเอา scissors แล้วกัน เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่เอาพัตเตอร์มาติดไอ้สัส
Let's play again.
ถ้าผมลองเอาร็อกดิ นี่ไอ้เหี้ยเอากระดาษมาปิดเอาพัตเตอร์แปะเลยไอ้เหี้ย
The next one's yours. I just know it.
ว่า ชึบอ่าได้แล้ว
My scissors! Are you serious?
อ่ะชึบ
You want
ชุบ ร้อยโอ้โห
No!
ผมทำป้ายเขาพังทุกคน แล้วเขาก็ใช้งบทุนต่ำอีกรอบหนึ่งเอาอันนี้หลุด
Safety airbag.
เอามาจิ้มเลยเออขันแล้วจะออก
Everything to protect the game.
นี่ขันพวกนี้ออก
The non-game.
ขันออกทั้งหมดเลย
More game here.
ขันนี้ออกให้หมดเลย ขัน
You're going to stop now.
อ่ะ
You're going to live.
พร้อมแล้วอ่ะ
Happy to have played a fantastic brick breaker and an incredible game of Rochambeau that
เออเวลา เอ้ยเฮ้ยทุกคนมีอะไรสลับออกมา
was
ใครเห็นไหมมันเป็นปุ่มเสียวอ่ะทุกคน
Instead of playing with that metal ladder.
ลองแตะดูดิ อันนี้มันแหลมอ่ะเออเราอาจจะเอาไปจิ้มลูกโป่งได้จับ
Crazy.
จิ้มแปะโอ้ครับผมทำป้ายเขาพังอีกรอบว้าว ว้าว
Look at what you've done. Brand new title.
ผมเสียเวลากับลูกเด็กไปตั้งแต่2 นาที
Instead.
รอบนี้มีกดปุ่มด้วยอ่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
Get out of here.
เจ้าดอกเฮียอะไร
This is backstage. You should not be here. You're going to
กีดอยพิกเซล
go back to the title.
ดอเบียคอก
Correct.
เฮ้ยเซ็กซื้อทำ
Title.
ขัดดูก็ขัดได้ด้วย
You're a pro at taking things apart.
ตูม
But when it's time to leave, nobody's home.
ว่าต้องมีวิธีอะไรอย่างวิธีใดวิธีหนึ่งเสียถึงจะเปิดได้ อ๋อเราขัดได้เสกศิลธรรม โอ้ ตูม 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 เฮ้ยบูเพกด กด เอากดไม่ได้คาซีน โคตรเดียวเลยอะ
Where did you find
อ้าวใช่เหรอ
It doesn't matter. The key to this door is on my side.
อ๋อกระเจียเล็กมันไม่ใช่กระเจียใหญ่นี่เอง อันนี้ก็ทำ โอเค เฮ้ยแสงสีทองกดเลย เอาแล้วเห็นดูกดแบบ ผมได้ต้องฟลอกเฟสมา สอดเข้าไปดู
What's that blue thing under the door? I don't understand what you're doing. Nobody's home.
เอาลองเคาะประตูดู เอาเสียงเขาหา
I'm in the shower.
ไปเลยนะครับผม โอเคทุกคนผมก็ทำธุระเสร็จแล้วนะ แล้วผมก็เล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วผมก็ลืมอัด ลองแย่ดูดิ อ้าว ชิงแต่ละ ว้าว นี่มัน
Don't bother
เซฟ
The lock is completely busted.
ก็คือตู้เซฟ หมุนได้ หมุนได้ด้วย
Telling you.
อ้าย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 าโอ้ยโยหมุน หมุน หมุนไป
Useless.
เราจะหมุนจนกว่านี่มันจะหลุดออกจากเป้าหรือเปล่า
Were you a hamster in a past life?
แล้วผมจะนี่เลย
Screen to screen.
ไม่มีอะไรทำอะ
Like that. Especially when it
ผมไม่รู้ว่าตรงนี้ทำไงฟันเฟืองอันสุดท้ายก็ไม่มี เฮ้ยทำไมจอผมสั่นนะ
You're going to saturate my RAM.
เอ้ย อะไรเนี่ย โทรศัพท์กู เออ
See?
นี่ไง มาฟันเฟืองกัน ช่องเดี๋ยว
You're stealing from my
ไปเลยจ้า
You're exasperating.
ใส่เลยหมุน แต่ก็หมุน เรียบร้อย ผมใบ้ให้นะครับผม เกมต่อไป มีชื่อว่า HG เอ้าเอียเสียวเอาอีกแล้ว อ่าฮะ โหลด loading ภาษาทวี loading เฉยๆมัน loading อ่ะทุกคน แล้วประเด็นคือแม่งโหลดโคตรช้า แบบโคตรช้าเลยอ่ะ แบบโคตรช้าเลย ช้าจริงบ่ติงนางเด้อ
An error in the program. Oh yeah, it definitely
เฮ้ย อะไรวะ
I feel bad for
จับเอียงได้
Hey,
เฮ้ยเหี้ยอะไร
I mean the
เฮ้ย กูจะเล่นเกมอีกบ้าเราเลยกู
Much better like that. Okay, don't touch anything else and
ให้มันเต็มได้ไหม
stop already.
เออได้เหี้ยนี่ดิเหี้ยคือเหี้ยตู้เต็มละโอเค เย้
The program is going to close due to
อะไรอะ error 41516234 2 อุ้ย ไหนมันจะจับได้ นี่อะไรเนี่ย Finding Spreader SOS ที่อะไรเนี่ย ไม่รู้ กูไม่รู้ มีรหัสนาฬิปกาด้วย
I swear. You should not open the ribbon order. It's your conscience.
เอาละครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บาย เฮ้ย จบดีวะ